สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Blade of God 2 นั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกม Action Style Dark Souls ในภาคที่ 2 เนาะนะตอนนี้ก็เปิดในส่วนของตัวเวอร์ชัน beta ให้ได้ทดลองเล่นในเวอร์ชันใหม่สำหรับในเวอร์ชันนี้นะครับจะมีตัวละครให้เราได้เลือกกันด้วยนะครับเดี๋ยวลองไปเล่นกันดูดีกว่า ทีนี้ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่หน้าสร้างตัวละครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะมีทั้งหมด3ตัวเนาะแต่ตัวทางด้านขวามือนะตอนนี้มันยังไม่สามารถเล่นได้นะครับก็จะมีน้องแม่ชีคนนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับนี่ บอกเลยว่าแจ่มมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีการโจมตีทักษะต่างๆอยู่ด้านขวามือตรงนี้เนาะจะเป็น skill ของน้องเขานะครับ ส่วนที่มาใหม่นะครับอันนี้ก็จะเป็นอาชีพปืนนะครับเรียกว่าตัวละครที่เป็นสายปืนแล้วกันเนาะใครที่ ชอบการโจมตีระยะไกลนะครับเพราะเป็นปืนแบบเนี้ยนึกถึงพวก Devil May Cry นะมีทั้งปืนทั้งดาบเนี่ยเหมือนมีดาบเวทอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็มีอาวุธปืนอะไรทำนองนี้นะครับ เดี๋ยวลองเล่นน้องดูก็ได้นะเดี๋ยวผมขี้เกียจตั้งชื่อนะครับผม random ไปแล้วกันนะครับเราลองดูอาชีพใหม่แล้วกันเนาะหรือตัวละครใหม่นะครับก่อนหน้านี้เคยเล่นตัวแม่ชีไปแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวลองตัวใหม่แล้วกันเนาะ มาครับ นี่ มันก็ยังคงความมืดเหมือนเดิมเนาะ แล้วก็มีให้เลือกนะครับทีนี้ก็ไม่รู้ว่า จะเลือกอะไรดีเพราะว่าเราอ่านไม่ออกนะครับเอาสีแดงเลยไหมมันหมดยากหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> นี่ครับมาต่อสู้กับพวกบอสอะไรแบบนี้เลยนะครับนะก็คือเข้ามาปุ๊บก็สู้เลยท่านผู้ชมครับมาปลุกเขาเนาะ โอ้โห สะกิดนิดเดียวก็ตื่นว่ะ เดี๋ยวเรามาดูเราเล่นตัวสายปืนแล้วจะเป็นยังไงนะครับเคยเล่นดาบไปแล้วนะครับโดนถ้า หลบไม่ดีนะครับ บอกเลยว่าโดนนะครับค่อนข้างแรงเนาะสำหรับบอสพวกนี้นะครับ โอเคมาแล้วนะครับ โอ้โหโอ้ก็ยังไงก็ต้องหลบเหมือนเดิมท่านผู้ชมครับ แต่ว่าสบายหน่อยนะไม่ต้องเข้าไปใกล้ นี่ ข้อดีตรงที่เราไม่ต้องเข้าไปใกล้อาจจะเล่นง่ายกว่าก่อนหน้านี้นะครับใครที่เล่น โจมตีระยะใกล้ไม่โหดนะครับลองมาดูอาชีพที่โจมตีระยะไกลบ้างนะครับ อ่ะหลบหลบหลบโอ้ยโดนโดนโดน นี่ครับเหมือนเดิมเลย <coughs> ยิงค่อนข้างสบายนิดนึง ตูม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  อ่ะรอดู stamina ด้วยนะโอ้ยโดนโดนโดน ตูม อาชีพนี้มันโกงนะ <laughs> คือมันเล่นง่ายไปเลยนะแต่ว่าใครที่ชอบโจมตีระยะประชิดก็ต้องเลือกน้องแม่ชีกับตัวละครอีกตัวหนึ่งนั่นเองท่านผู้ชมครับ ต่อไปก็น่าจะเป็นร่าง2ของบอสตัวนี้มั้ง นี่ไง ร่างนี้ก็ จะโหดขึ้นนะผู้ชม <laughs> โอ้มากันแล้ว ตกใจเล็กน้อยนะครับคิดว่าจะโดนซะละ ฟึบฟึบ นี่ นี่ อุ้ยหายไปครึ่งหลอดแล้วผู้ชมครับขนาดอาจจะเป็น อาชีพที่โจมตีระยะไกลนะ ก็ยังสู้ยากประมาณนึงนะครับถ้าเราไม่รู้ว่าบอสมันจะโจมตีตรงไหนอะไรยังไงนะครับตรงนี้ก็อาจจะเล่นยากโอเคครับผมหลังจากที่เราแพ้บอสมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้จะเข้าสู่ตัวเนื้อเรื่องเนาะตัวเกมก็จะให้เราเดินในส่วนของตัวภารกิจนะครับอยู่ด้านซ้ายมือเนาะตรงนี้เรากด go ไปก็ได้หรือว่ามาตรงนี้ นี่ มาตรงนี้ก็จะมีพวกด่านที่เป็นเนื้อเรื่องเช่น 1-1 1-2 หรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมที่เข้ามานะครับเราเล่น 1-1 ก่อนนะครับต่อสู้กับลูกกระจอกก่อนนะครับแล้วก็ต่อสู้กับบอสอะไรแบบนี้นั่นเองสตาร์ทเข้าไปเลยเนาะตอนที่เราเข้ามาเล่นตรงนี้นะครับเราเสียค่า stamina ด้วยนะครับเมื่อกี้เหมือนจะเสีย-10เนาะ นะบอกเลยว่าพอเล่นอาชีพนี้ รู้สึกไปเล่นพวกนักดาบเหมือนเดิมจะดีกว่านะ โอเค แต่เล่นไปเรื่อยๆนะครับมือถือร้อนนี่แบบรู้สึกมีอาการหน่วงเรื่อยๆนะสำหรับเกมตัวนี้ ปึ๊บปึ๊บ นี่ ยิงยากนะเนี่ย แดดถามมาก่อน เอาไปหน่อย บางทีระยะมันไม่ถึงเนาะก็แบบยิงไม่ได้นั่นเองท่านผู้ชม วิ่งมาตามแสงเลย โอเค ตูม นี่ ยังไงกันยังไงกันยังไงกัน นี่ เอาดินี่ <laughs> คือแทบจะไม่ต้องเข้าใกล้เลยนะเพราะว่ามันยิงค่อนข้างไกลประมาณนึงครับเจอหีบสมบัติแล้ว เก็บกันแบบ easy นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับหมายถึงว่าพอเจอแบบนี้เรากดคุยนะครับเดี๋ยวก็จะมีตัวบอสหรือพวก mini boss ในด่านออกมาสู้กับเราแบบนี้ท่านผู้ชมครับนี่ก็จะเป็นบอสของด่าน 1-1 นะ เห็นแบบนี้นะครับอาจจะไม่ได้สู้ ยากจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้สู้ง่ายจนเกินไปเนาะตามสไตล์ที่เหมือนตัวเกมได้แรงบันดาลใจมานั่นเองท่านผู้ชมครับ เนี่ย แต่ว่าเราเล่นปืนก็ค่อนข้างได้เปรียบประมาณหนึ่งเนาะ เนี่ย เนี่ยค่อนข้างได้เปรียบนะ easy หน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวรอ stamina ก่อนนะมันรีไม่ทัน เอ้ย ตอดไปแล้วก็แดนหลบเอา นี่ล้มแล้วล้มแล้วล้มแล้ว ยิงไป โอ้โห stamina ไม่พอ stamina ไม่พอ นี่ easy จัดๆนะครับฟึบแดนหลบกันโอ้ย หลบกัน ตูมจอจอแล้วจอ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  เรียบร้อยครับผมชนะแล้ว สบายสบายเนาะ ออกเลยนะครับ อ่ะโอเคกดขวาแล้วกันไม่รู้ว่ามันให้กดอะไรนะ <laughs> เลือกขวาไว้ก่อนขวาร้ายซ้ายดีนะเรากดขวานะครับเชื่อในทางขวานะครับเราก็ได้พวกไอเทมต่างๆนั่นเองท่านผู้ชมครับ โอเคเก็บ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 ปุ๊บ ทีนี้ก็เลเวล3แล้วนะครับก็จบในส่วนของตัวด่าน 1-1 นั่นเองท่านผู้ชมครับ นี่ก็จะมีพวกอาวุธมากมายนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่ main menu นะครับหลังจากที่เราสู้ตัวแรกเสร็จเรียบร้อยหรือว่าภารกิจแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ อันนึงยังไม่แน่ใจว่าเราสามารถใช้ได้ทุกอาวุธในตัวละครเดียวกันเลยหรือเปล่านะครับตัวนี้เนาะนี่มีสถานที่ใหม่เปิดขึ้นมาแล้ว มี NPC คนใหม่นะครับ เราวิ่งไปคุยกับเขาก่อน ฟึบ เรามาดูนะครับมีเมนูนี้เหมือนเมนูกระเป๋าใช่ไหมครับทีนี้ก็จะมีพวกอุปกรณ์สวมใส่เพิ่มเติมนะครับ แต่เหมือนอุปกรณ์ที่เราได้มาก็จะเป็นพวกอาวุธปืนหมดเลยนะครับแล้วก็พวกชุด แบบนี้เนาะก็ดูได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นของนะครับ นี่ ใส่เข้ามาอีกเรามีอาวุธปืนอยู่2กระบอกเท่านั้นเอง อาวุธพวกนี้ก็น่าจะตีบวกได้นะครับเดี๋ยวรอแบบระบบเปิดเรื่อยๆเนาะ ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นสาย skill ของอาวุธนะครับก็คือเหมือนที่เราใช้อยู่เนาะก็จะมี skill ต่างๆให้เราอัปเกรดนั่นเองท่านผู้ชมครับดูนะ เนี่ย ฟึบอัพไปนะครับเดี๋ยวเราเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะมีให้เราทำการอัปเกรดอีกนะครับเนี่ยมีเยอะอยู่นะ เราก็ต้องเลือกใช้อะไรแบบนี้นั่นเอง เราเอาอันนี้ลงไปใช่ไหมเมื่อกี้ เอาลงจ้างไหนเนาะโอเคแบบนี้แล้วกัน ประมาณนี้ก็จะมีของอื่นๆเพิ่มเติมนะครับโดยรวมก็เป็นเกม Action อีกเกมหนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่นะครับสำหรับตัวนี้เนาะ โอเคครับผมก็น่าจะ preview ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันประมาณนี้นะครับส่วนอื่นๆก็เหมือน Action ทั่วไปนะครับก่อนจากกันไปนะครับไปด้านขวาบนเลยนะครับตั้งค่ากราฟิกเนาะอยู่ตรงนี้นะครับขวาสุดสูงสุดนะครับซ้ายสุดต่ำสุดนะปรับซ้ายสุดนะครับดูกราฟิกที่ ได้รับนะครับมันจะค่อนข้างมีรายละเอียดเม็ดพิกเซลขึ้นมานะครับพอเปิดขวาสุดสูงสุด มันก็ชัดขึ้นมาหน่อยสรุปแม่งต่างหรือเปล่าเนี่ยโอเคประมาณนี้แล้วกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ